Maikumira さん。
ได้เวลาแห่งความจริงกันแล้ว ถ้าหากว่าหลุดก็จะรอดูว่าคุณ ลืมชื่อธาตุไม้หอกมาใหม่ที่เพจเขาประกาศมาเก่งไหมถ้าเก่งก็น่าจะไม่น่าทันหรอกมั้งถ้าเกิดว่า 4.8 เขาไม่เป็น map ใหม่อะเพราะว่าผมไม่มีที่จะฟาร์มเพชรแล้ว เพราะว่าโดยปกติเวอร์ชัน.8 เขาจะมี map ใหม่มาให้เราฟาร์มเพชรถ้างั้นคนต้องเก็บไว้รอนู่นแหละอาจจะเปิดตัวแรกๆของ patch 5ก่อนแล้วก็เปิดอาคอนไฟแล้วก็รอ Clorinde เขา rerun แล้วก็เอาเพื่อนเขามาเรียก แล้วก็เพื่อนนี่
今日は私が案内してあげる。
เพื่อนสนิทเขาคือนี่ นาเวีย นาเวีย โอเค รับจดหมายก่อน60 300 300โอ้แน่น ผมแน่นหน้าอกว่ะมันเป็นครั้งแรกเลยที่ผมเปิดโดยมีความเสี่ยงนะ ลุ้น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  ตอนนี้ผมมีอยู่ติดตูด12หมุนทั้งหมด ถ้าจะใช้เพชรก็มีอยู่100ก็เป็น110กับอันนี้คือเกลือทองอีก30ก็จะมีถ้าหลุดเลทไวที่สุดถ้าหลุดเลทไวที่สุดผมต้องมาก่อน40แต่ก็คงเป็นไปไม่ได้สำหรับ <laughs> ผมประวัติขาวสะอาดเลยเนี่ยอาเล็กคิโน่5ดาวแบบขาวสะอาดไม่มีประวัติเป็นคนดีไม่เคยมีประวัติและท่านพ่อเขาเอาเพชรผมไปเยอะมากผมก็เลยไม่พอเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านพ่อไม่หลุดมาผมก็จะได้การันตียอนพี่จัดไป ขอเซทอสด้วย ผมขอลุ้นเซทอสก่อนนะ ถ้าเกิดว่าม่วงมาแล้วผมจะกดข้าม โอ้โห ขนาดม่วงยังไปอยู่สุดท้ายเลย อันนี้เดี๋ยวผมจดด้วย ขอเปิดมือถือนับโลเพราะว่าเวลาผมเปิดแล้วผมตื่นเต้นนะผมจะ <laughs> ชอบนับหมุนผิดผมนับหมุนผิดบ่อยในการถ่ายคลิปโคตรบ่อยเลยไหนล่ะโน้ต1มันติ ต่อไป2อ้าว เบนเน็ตสบู่เบนเน็ต ต่อไป3เนี่ยพอเราอยากได้เซทอสเขาก็จะไม่ให้โทมะ ต่อไปโอกาสสุดท้ายที่คุณจะหลุดเลท แล้วการันตียังอยู่ ไม่มา เอาล่ะ ทีนี้ก็ไปลุ้นเลยว่าจะ50-50ออกไหม no เอามา เดี๋ยวทอดมาแล้ว ต่อไป5มันติ ถูก ไม่เคยหรอกเกนชินมาก่อน50ถ้าจะมาก็คือแบบดวงดีไปเลยภายในเบิ้ล10หมุน เอาสายอยู่ น้องมาไงอ่ะ ต่อไป6มันติที่6ยังไงก็ขึ้นเลข7ข้ามเลย เฮ้ยเซทอส C1 มันติที่7ก็คือมันจะนับ เอ้ยไม่ใช่ดิ มันติที่7แต่ว่านับ61โอเคยังกด10ได้อยู่ ไม่มา ทีนี้71ผมจะไปทีละหมุน อันนี้คือ71นะ เพราะว่ากลางๆมันคือ75สำหรับไอดีผม7ต่อไป72ต่อไป73ต่อไป74เฮ้ย เฮ้ย yes sir
フォンテーヌ派の決闘代理人、
ขอบคุณครับ
Clorinde、よろしく頼む。代理決闘の依頼ならば、まずは条件について教え。
ผมว่าผมมือสั่นกว่าคุณ
人間関係についての説明は不要だ。私には関係ない。
แสดงว่าดวงเกลือเราหายไปแล้ว เข้าสู่สภาวะปกติ70เท่าไหร่วะเมื่อกี้ เอ้า ลืม74ใช่ไหมหรือ73นี่แหละ เดี๋ยวค่อยไปย้อนเอา ผมแบบ ผมคิดผมกลุ้มกลัดกลุ้มมาตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตื่นเลยวันนี้ เพราะมันเป็นครั้งแรกที่ผมไม่มีทุนพอที่จะเปิดจนมันออกไง แล้วก็ทิ้งประวัติทองไว้เหมือนอย่างนี้อีกแล้วนะ เอ้าทำไมเซทอสมาอยู่แทนล่ะพี่ โช โคตรเท่เลย